สบายดี วันนี้เราจะมาปลูกต้นรุ่นใหม่กันนะคะ รุ่นเก่าแบบนี้เบิ้ง เราสิต้องเอาออกนะคะ เพราะว่าอันนี้มันใหญ่แล้วเด้ดูต้นลำต้นมันนี่ มันใหญ่แล้วมันเฒ่าแล้วมันเป็นผู้เฒ่า เราสิต้องปลูกปีใหม่ปีนี้นะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ย ไอโอ๊ตนะคะ วันนี้มาดูว่าเขาต้องเตรียม วันนี้สิมาบอกว่าวิธีการต้องเตรียมดินแล้วก็ต้องทำอย่างไรบ้าง Dr.Gamberry นะคะ อันนี้เราต้องเอามาจากโอเรกอนนะคะ ต้องเอามาอย่างยากลำบากนะเจ้า
เป็นสายพันธุ์ของเขาเอง
อันนี้สายพันธุ์ของ Dr.Gamberry นะคะ
Forbidden fruit ปนกับ banana punch.
เดี๋ยวน้องสีดูแลมันเองนะเจ้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการต้องทำอย่างไรเตรียมดินแล้วก็ทำอย่างไรบ้างนะเจ้า ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้เราใช้ซอยของยี่ห้อนี้นะคะ อันนี้บอกว่าดีที่สุดสำหรับการปลูกตอนแรกเราก็ขุดหลุมก่อน เสร็จเรียบร้อยเราก็เอาดินใหม่ อันนี้ใส่เข้าไป ค่ะก็วันนี้เรามาปลูกต้นกัญชาของเราที่บ้านนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะคะ รัฐแคลิฟอร์เนีย ทุกบ้านที่อายุ 21 ปีขึ้นไปก็สามารถ processing หรือว่าใช้ cannabis ได้ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ละบ้านก็สามารถปลูกได้ up to 6 ต้นนะเจ้า live plant ก็คือต้นแบบเนี้ยได้ 6 ต้นด้วยกันนะคะ แล้วก็สามารถ process ใช้ได้แล้วก็ เรื่องของ ounce ของการใช้ดอกเนี่ยก็จะมีจำนวนจำกัดนิดนึง แต่ถ้าคนไหนที่มี medical card เนี่ยได้สูงสุดถึง 12 แต่ถ้า regulation ก็ได้ 6 ต้น 6 ต้น ซึ่งบ้านเราตอนนี้เราปลูก 4 ก่อน 4 ต้น ซึ่งเป็นสายพันธุ์ของ Dr.Gamberry นะคะ ฝั่งนี้ 2 ต้น แล้วก็ฝั่งนี้อีก 2 ต้นด้วยกันค่ะ อันนี้ดิน
ส่วนดินเราก็ใช้ยี่ห้อนี้นะคะ คือ Fox Farm
เพราะว่านี้มันมีทั้งดินแล้วก็มีส่วนผสมของ fertilizer ด้วยนะคะ มันก็เป็นดินที่เราคิดว่ามัน ประสบความสำเร็จของเราที่ใช้ยี่ห้อนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาบอกเคล็ดลับกันต่อไป แล้วก็คอยติดตามดูนะคะ ว่ามันจะเติบโตสวยงาม แล้วก็รอดูกันทุกๆวันเพื่อที่จะได้เห็นดอกของมันเนาะ ไอ้ของน้องดอกกว่ามันจะใหญ่มันใช้เวลาเท่าไหร่ อีโมหันมาทางนี้
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
ก้อนสิใหญ่กับ ป้าดนเท่าไหร่แห่งใหญ่แต่ว่ามันเป็นลำฤดู
ตามฤดู
ฮอดเดือน 8มันก็จ่อดอกแล้ว
August เนาะ
อือฮึ
August
August
2 เดือน
ละหลังจากเดือน8แล้วเขาเมื่อใดเขาสิได้เก็บมันค่ะ
ประมาณท้ายเดือน9
ท้ายเดือน9 November
อ่าฮะ อ๋อ September
September
yeah
September
middle of September
middle of September เขาสิได้ดอกแล้วมันสิใหญ่มองใดไอ้
อือฮึ
มันสิใหญ่มันโอเลยก่อนเขามา
บ่ซ้ำครับ
มาสิเตี้ยๆกันบ่
เพราะว่าถังมันน้อยก่อน
อ๋อ
ขึ้นน้ำผู้คนน้ำกับผู้ใส่ผู้เลี้ยง
โอ้ ขึ้นอยู่กับผู้เลี้ยงดูมันนะคะ
อ่าฮะ <laughs> ทั้งผู้เลี้ยงดูให้ตายก็ตาย
โอ้ my god เขาต้องหดน้ำกี่รอบ
ฮะ
สองเที่ย
บ่ ตอนที่หนึ่งนี่จะบ่ฮดหลายฮดมันเปียกละปะก่อน
แค่นั้น
นะฮะมันใหญ่มาแล้วจะฮดหลายขึ้นหลายขึ้น
อ๋ออันนี้ก็เทื่อเดียวตอนเมื่อเช้าพอบอก
ยันฮดเทื่อนึงละประมาณ3 มื้อ4 มื้อจึงฮดอีก
โอ
มอดได้บ่
้ ได้
แต่มอดเมียนจะประมาณ2-3 มื้อ
อ๋อ
ก็โทรหาก่อนว่าฮดบ่ใช่ฮดอีกจังเปิดใหม่
โอเค
แล้วว่ามันใหญ่มาแล้วเฮาใส่ทุกมื้อเลยใส่ regular เลย
รอให้มันใหญ่ๆก่อน
อ่าฮะใหญ่ก่อน ให้มันหลายรถบ่ได้เลย
อันนี้เป็นเคล็ดลับของเราที่ทำให้รากมันแข็งแรง เราใส่เฉพาะต้นแรกครั้งแรกเท่านั้นที่เราปลูกมันนะคะ เอาต้นใส่เสร็จเรียบร้อยเขาใช้อันนี้ only one tablespoon นะคะ ต่อน้ำถังใหญ่คุใหญ่
4 แกลลอนมา
เออ4 แกลลอน แล้วก็เทเข้าไปแค่วันแรก
ถุงนี้เกือบละราคาเกือบหมื่นเลยเด้
ถุงเดียวนี่เลย
เป็นหมื่นนะคะถุงนี้